ผมนะฮะนึกคุยแล้วนะ นี่การสอน การอะไรเนี่ยเติมเงิน Steam Wallet ในเว็บ get steam wallet นะฮะ ต้องเข้าระบบนะคลิกนี่ ทิ้งลิงก์จะเอาเว็บดิ จะทิ้งเว็บนี้ไว้ด้านล่างนะ เข้าระบบนะครับ คลิกระบบเลย นี่ Facebook ก็ได้หรือ Steam ก็ได้นะขอเข้าตัว Steam นะ นี่คลิกไป
เธอทวงเรียกฉันเพราะเรื่องแค่นี้น่ะเหรอ
มันจะขึ้นนะ
สินค้าแบบนี้แทบจะไม่มีแล้ว แต่ว่ามายูชิน่ะ
บางคนก็ให้ใส่
ไม่มีเหรียญ100 เยนเหลืออยู่เลยล่ะ
ประมาณนี้
ไม่ต้องมาอ้อนเลยมายุ
ปกติจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ก่อนแต่ฉันก็ไม่ให้ยืมเงินหรอกนะ
นี่
<laughs> จะสอนให้เธอ
ถ้าเข้าตั้งแต่ต้นนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ชีวิตเดี๋ยวนี้แหละ
เสียเรียงท่านไปนะครับ
โอ้
ตัวนี้มันคืออะไรกันน่ะไม่ได้ลงสีด้วย
อ๋ออะไรวะเนี่ย
เมทัล
อ๋อ
ฮะ
เมทัลจริงๆด้วย เมทัลโอปา
นี่
หายากเหรอเนี่ย
กำลังเข้านะทุกคนนะ
เลย ว้าว
โอเคช่างมัน
ถ้าอย่างนั้น ฉันให้แล้วกัน
อะไรวะ
จะดีเหรอโอคาริน
โอโออินเคียวมะเธอ
ขอบคุณจ้าโอคาริน
ก็บอกว่าโอโออินเคียวมะ
อะไรนะ ผมจะนิดนึงนะฮะนะครับนะ
งานสัมมนาของดรนางาบาจิเริ่มที่ห้องประชุมชั้น8ค่ะ
ไป
ขอเชิญเข้าร่วม
ปุ๊บมาถ้าเข้าระบบนะ เข้ามันเมื่อกี้นั่นแหละ ปุ๊บก็ใช่
เรื่องโครงสร้างพื้นฐานของ time machine นั้น
ลองเสร็จนะ
เอกสารที่แจกให้ไปนะครับ
ปุ๊บ นะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ
ขอเริ่มจากการอธิบายทฤษฎีเบื้องต้น
ปกติเขาจะเป็นอย่างนี้กันนะครับ ต้องเติมเงินเนาะ เติมเงิน ใส่ TrueMoney นะครับ TrueMoney นะฮะ โอเคใส่ไปเลยครับ
โครงสร้างเบื้องต้นของ time machine
นะครับคลิกเติมเงิน สักครู่นะครับ
จู่ๆมีอะไรเนี่ยไม่ต้องมาพูดเลยไอ้ทฤษฎี time machine
สักครู่นะ
ดับคือเวอร์ไล
อีกไม่นานนะครับ
มาจากทฤษฎีของจอห์นไทเทอร์หมดเลย ไทเทอร์เรียกตัวเองว่าผู้เดินทางข้ามมิติเวลาเป็นคนลงทฤษฎีใน
ลอง
อย่ามาทำเป็นไม่รู้
เติม20ทูนนะกูเหาเติมไม่ได้เนาะ20ทูนจะได้ 17ทูน นะครับแล้วก็50 TrueMoney ผมเติมเมื่อกี้นะก็จะได้ประมาณ C2G นี่ไงได้แล้ว นะครับไปเลยด้วยนะฮะ เสร็จแล้วคลิกนี่ครับ
นายมานี่หน่อยสิ
Steam Wallet นะ Steam Wallet เข้าไปครับ เลือกราคาที่มีนะนี่ G ครับผมนะ G ที่ท่านซื้อได้นะครับ ซึ่งเติมมาเสร็จนี่นะ
เธอเป็นใครกัน
สั่งซื้อครับผม
ฉัน
น่าใจ
จะถาม
ก็จะได้แบบนี้นะฮะเป็นโค้ดนะครับ
ฉันเหรอ
ต้อง
ว่าไงนะ
copy นะฮะคลิกนี่ครับผม
เมื่อ15 นาทีที่แล้ว
เสร็จแล้วนะฮะมันจะ Steam Wallet นะฮะบางคนก็สามารถผ่าน ID นะ โอเค โอเคครับ
ผลงานวิจัยได้ลงใน
โอเคดำเนินการ
รู้ดีจังเลย
ดูนะดูดินะฮะเรียบร้อย
นักวิจัยของมหาวิทยาลัย
โอเคนะครับ
หรือว่าจะ
ตรงข้างไหนแล้ว
ส่งมา
องค์กร อะไร
โอเคนะครับ
ฉันแค่อยากจะถามเรื่อง
เรื่องพวกนั้นไม่จำเป็นต้องตอบเธอหรอก
เอาละ
ฉันเองโดนเด็กขององค์กรจับแล้ว ปฏิเสธ
นี่กำลังพูดกับใครคะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะลองหาวิธี
ไม่ได้เปิดนี่
โอเคครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ ต่อไปจะสอนการซื้อเกมในเว็บ เกมลิกนะฮะโอเคครับ ซีโยเกมบายครับ